หนูบังเอิญว่าไม่คุ้นทางอ่ะ
อ๋อได้ได้
ต้องดูอะค่ะ พี่มีอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย
เปล่าครับไม่มีอะไรครับ
หน้าหนูเลอะอะไรเปล่าคะ
อ๋อก็ไม่เลอะนะฮะผมว่าออกไปทางสวยซะด้วยซ้ำ
พี่พูดแบบนี้เหมือนพี่จีบหนูเลยอ่ะ
คุณครับ
ค่ะ
ผมมีอะไรจะบอกคุณครับ
พี่จะจีบหนูเหรอ
ใครทำให้คุณคิดอย่างนั้นล่ะครับ
เอ้า
คือผมจะบอกคุณว่า อย่าบังกระจกข้างครับ บังอยู่ได้ควรจะขับรถ
อ้าว หนูนั่งหน้าเขาก็เป็นอยู่แล้ว
คุณอย่าโยกตัวสิครับก็นั่งเอียงมาดิครับ
โอ้
ผมว่าอย่างนี้ดีกว่าฮะ ไปนะครับ
ค่ะ พี่มองหนูอีกแล้วอ่ะ
คือผมจะบอกว่า คุณบังกระจกหลังนะครับ
อ้าว แล้วพี่จะเอาไงคะเนี่ย พี่คะ
ครับ
ถึงหรือยังคะ
อ๋อยังไม่ถึงครับแล้วคุณอย่าบังสิครับนอนต่อฮะถึงแล้วเรียกครับ
โอ๊ย พี่อย่าลืมบอกหนูนะมันจะเลย
ได้ครับได้หลบแล้วฮะช่วยหลบหน่อยฮะ
โอ้ย
โอ้ดีขึ้นเยอะเลยครับ
ขับรถทำไมต้องมองกระจกขนาดนั้นด้วยพี่
เพื่อความปลอดภัยไงครับ
โอ้ยตายแล้ว เนี่ยผู้โดยสารพี่จะต้องคุยกับพี่อย่างนี้ตลอดทุกคนเลยปะ
ก็ทุกคนแหละครับ
ตายแล้ว